ดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารค่ะนี่เราก็ปอกกระเทียมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตำกระเทียมให้มันแหลกนะคะ
เมนูอะไรคะ
วันนี้เมนูข้าวผัดไส้กรอกนะคะ แล้วก็จะตำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะแหลกค่ะ นี่ก็แหลกเลยนะคะนี่พี่ให้ดูเลยนี่แหลกแล้วนะคะแหลกแล้ว แหลกแล้วเราก็พักไว้แล้วก็มาดู ส่วนของอันนี้กันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะตัดแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมาทำอาหารกันเนาะไปเลย แม่ หมดแล้ว อุ้ย โอ้ไฟ แรงมาก ทำไมใช้อันเนี้ยแม่
แต่อันนี้ได้ จะได้ตักอันนี้ง่ายๆ
อ๋อ ขั้นตอนที่สองเราก็ใส่กระเทียมนะคะ หรือว่าจะรอให้น้ำมัน
กวาดลงไปเลย
นี่ค่ะมันก็เริ่มแล้วนะคะ
คนไหมลูก
เราต้องคนไปคนมานะคะ เพราะถ้าเราไม่คนมันก็จะติดกระทะหมดนะคะ ใช่ไหมแม่
จ้ะ
เฮ้ย ป้องกันตัวไว้ก่อน
โอ้ย
แม่จ๋า
จ้ะ
เอามีดมาหน่อย เอามีดมาหน่อย
อ่ะ
หนูจะเขี่ยอันนี้
เสร็จหรือยัง
หนูจะเขี่ยนี่มันออก
เอาไม่ต้อง ขั้นตอนต่อไปอ๋อยังไม่นั่น
ยังไม่เหลืองนะ มันก็เหลืองแล้ว
เอาฮอทดอกลงไป
ขั้นตอนที่สองเราก็เอาฮอทดอกลงไปนะคะที่เราตัดไว้ อ้าว โห
อ่ะคนเลยคนเลย
แล้วก็คน
ขั้นตอนที่สาม
ขั้นตอนที่สามเราก็เอาไข่ลงไปนะคะ
เอาไข่ลงไป
นี่คือไข่จากในเรานะคะ
ไข่แล้วเอง
นี่นะคะแล้วก็ผัดเลย ผัดให้นักเรียนกินไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ ผัดให้เรากิน นี่คือไข่เรา เพราะฉะนั้นเราต้องกินเอง ขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนต่อไปถ้าจำไม่ได้ ขั้นตอนต่อไป
อันนี้น้องๆดูแล้วก็ทำไปด้วยได้นะคะ เมื่อกี้พี่ก็ได้ ขั้นแรกพี่ก็ใส่ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ
ขั้นตอนต่อไป
ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวน้องๆมีซีอิ๊วขาวน้องก็เอามาใส่ แล้วก็ขูดใช้เตาแบบนี้ ให้มันติดนะคะ
แล้วก็ ผงปรุงรส
ใส่ผงปรุงรสเข้าไปนะคะ
คนทั่วเลย
สองช้อนนะคะ
ช้อนเล็กๆ
น่าจะมีคนดูหลายหมื่นนะแม่
ก็
นี่นะคะผงปรุง
เอาข้าวลงไปบี้ คนให้ถึงก้นเลยนะลูก
ก็ใส่ข้าวด้วยนะนี่ข้าว กล้องขยับเข้ามาใกล้ดูนะคะ
เอามันร้อน
นี่นะคะเราก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่ามันจะเข้าที่นะคะ
มันจะเข้ากัน คนให้ถึงก้นกระทะนะลูกมันจะไม่ไหม้ โอ้ยพูดมากเสียงดังจัง กินดูซิโอเคหรือยัง
นี่เราก็จะชิมกันนะคะนี่ หน้าตาแบบนี้เลย อร่อยนะ
อร่อยแล้วเอาคนให้ทั่วแล้วก็ เบี้ยแตก ไอ้ก้อนที่ยังไม่แตก
นี่ข้าวก็ยังไม่สุกนะคะ คนไปเรื่อยๆเรื่อยเลย กล่องเลยสุกก่อน เฮ้เสร็จแล้ว
ถ้ามีต้นหอมก็ต้องใส่ต้นหอมด้วย
แต่เราไม่มีต้นหอมนี่แม่
ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เสร็จแล้วค่ะ
บายบายนะ ปิดเตาแก๊สก่อน ดูนะคะน่ากินมากเลยค่ะ เอากล้องมาใกล้ๆนี่นะคะ เดี๋ยวตักให้ดู มีอันที่ติดกระทะด้วย นิดนึงแต่ไม่เป็นไรนี่น่ากินมาก ใส่กระเทียมด้วยนะน้องๆ ใครที่ไม่มีกระเทียมก็ไม่เป็นไร นี่นะคะเราก็จะมากินกันเลย น้องๆไม่เห็นหรอกว่าอะไรอยู่ตรงนั้น แมว <laughs> แมวอยู่ตรงนั้นนะคะ แมวอะไรนะ ทั้งนั้นเลย ไม่อย่างความแมวร้านนี้ค่ะ เราก็ จะมากินข้าวที่เราทำไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่
เราทำเองเราจะอะไร ภูมิใจไหม
ภูมิใจ นี่นะคะข้าวเปล่าอันนี้ แล้วลงเปล่าแล้วข้าวเปล่า นี่ เป็นไส้กรอก แม่มันเล่นลูกบอลนั่นน่ะ ไม่มีอะไร ปังเวอร์นะคะ อันนี้ก็เพิ่งตื่นเช้ามานะคะ ถ้าใครจะหาพี่ก็หาให้ ว่างสักใจเลยนะคะ เอ๊ะ มาเลยที่
บอกเพื่อน
มาเลยที่เท่าไหร่นะแม่
กดไลค์กดแชร์ไม่ต้องบอก
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ส่วนบ้านเล็กที่อยาก ที่ไม่บอกหรอก
ไม่ต้องพูด ฝากช่องน้องไข่มุกด้วย
พี่ไข่มุก
พี่ไข่มุก ฝากช่องพี่ไข่มุก
ฝากช่องพี่ไข่มุกนะคะเพราะน้องๆดูอยู่ ไม่บอก
มาฝึกทำกับข้าวกับพี่ได้
ถ้าทุกน้องๆทุกคนรู้บ้านพี่นะคะก็มาฝึกทำอาหารกับบ้าน กับพี่ด้วยนะคะ พี่สอนทำทุกอย่าง
เอาสรุปได้แล้วพี่
อะไรนะแม่
อืม
อะไร
อย่าลืมฝากติดตามช่องพี่ไข่มุกด้วยนะคะแล้วก็บ๊ายบาย
อย่าลืมฝากติดตามช่องพี่ไข่มุกด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย